สวัสดีครับผมนายวิศักดิ์มั่งคั่งครับชื่อเล่นชื่อน้องยูโรโรงเรียนนครนายกวิทยาคมชั้นม.6 ครับ พอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาของผม ครับผมเวลาผมอยู่บ้านผมก็จะช่วยเหลือพ่อแม่ ทำงานบ้านแล้วก็ ทำจิตอาสาไปทำจิตอาสากับแม่ก็ไป บริจาคของอะไรอย่างนี้กับพ่อแม่ครับหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่ทำเกี่ยวกับสังคมแม่ก็จะพาไปด้วย ครับผม แล้วก็กิจกรรมที่ผมทำอยู่ในโรงเรียนก็จะมีกิจกรรมชมรมจิตอาสาครับที่ผมอยู่กับน้องๆในชุมนุมก็ ผมก็เป็นหัวหน้าชุมนุมแล้วก็ได้คุยกับครูว่าจะไปแบบบริจาคของให้น้องๆกับโรงเรียนที่ขาดแคลนด้านอุปกรณ์การศึกษาอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นพวกอุปกรณ์การศึกษา ขนมแล้วก็เสื้อผ้ามือสองอย่างนี้ครับ ครับผมแล้วก็มีกิจอีกที่ผมช่วยเหลือต่อสังคมก็จะมี กิจกรรมหนึ่งครับที่ผมประทับใจมากๆคือช่วยเหลือคนจมน้ำเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมครับ ตอนนั้นที่ไปช่วยก็ ตกใจอยู่ครับว่าตัวเองทำได้ยังไงก็ไม่คิดว่าจะมีผลตอบแทนอะไรอย่างนี้ครับ ก็ตอนนั้นที่ผมไปช่วยก็ ผมเห็นพ่อแม่ลูก3คนจมน้ำครับแล้วก็มีพลเมืองดีคนแรกครับเข้าไปช่วยก่อน ผมเห็นเขาโดนกดโดนอะไรผมก็ว่ายไปช่วยตามอย่างเงี้ยครับแต่ผมว่ายไปเอาเสื้อชูชีพแบบคิดการแก้ปัญหาผมก็ทำให้ผมรอดขึ้นมาได้ครับก็ ว่ายเอาเสื้อชูชีพไปให้เด็กก่อนครับผมแล้วก็ว่ายไปช่วยแม่ พอช่วยแม่ผลักแม่ใกล้ฝั่งปุ๊บผมก็ไปช่วยพ่อครับ ก็โดนพ่อกดอะไรผมก็ช่วยได้แค่นิดเดียวแล้วก็มีพลเมืองดีมารับต่อครับ ก็สรุปว่าผมก็ ช่วยเขาขึ้นมารอดกันทั้งหมดทุกคนครับ แล้วก็รางวัลที่ได้รับก็ผมได้รับรางวัลจาก องคมนตรี ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็หน่วยงานของสพฐครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องครับ ผู้ว่าก็ได้มาให้กำลังใจครับผม ครับสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับคือถ้าเรามีการช่วยเหลือกันในสังคมอย่างเงี้ยครับ ก็ให้รู้จักเป็นผู้รับและผู้ให้ครับการเป็นผู้รับและผู้ให้ครับผม ก็คือถ้าเรารู้จักเป็นผู้รับและผู้ให้การอยู่ในสังคมของเราก็จะดียิ่งขึ้นครับผม จะทำให้สังคมน่าอยู่ครับ ขอบคุณครับ